สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ แอดนัน มังกรทอง อาจารย์พีนะคะ มาตามสัญญารัฐบาลนะคะ สองสี่หก
Out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo.
เต็งโต๊ะสิบสองชุดนะคะ สี่หกห้า สี่หกหก สี่หกแปด เจ็ดหกห้า เจ็ดหกแปด เจ็ดหกหก เก้าหกห้า เก้าหกแปด เก้าหกหก สี่แปดห้า เจ็ดแปดห้า เก้าแปดห้า คู่โต๊ด หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า เก้าสี่ เก้าเจ็ด แปดห้า หกห้า หกแปด หกหก อาจารย์พีนะคะบน เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สามแปด สามเก้า ล่างนะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งห้า หนึ่งหก ชัวร์ล่างนะคะ เด่นที่หลักเก้า เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า เก้าสี่ สี่เก้า เก้าหก หกเก้า เก้าแปด แปดเก้า สั่งลุยบนนะคะให้หลักหก หกสอง หกสาม หกเก้า หนึ่งหกสอง เจ็ดหกเก้า ล่างให้หลักเก้านะคะ ศูนย์เก้า สองเก้า เจ็ดเก้า ดาบธานีนะคะ แม่นบนที่หลักเก้า สองเก้า หกเก้า แม่นล่างที่หลักเจ็ด ศูนย์เจ็ด หกเจ็ด โชคคูณทวี ข้อมูลเสี่ยงโชคหวยบนดิน เด่นที่หลักเจ็ดบนนะคะ สองเจ็ดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก ล่างที่หลักแปด ศูนย์แปด สองแปด เจ็ดแปด มังกรทองนะคะ สี่เก้าแปด แปดเก้า สี่เก้า แปดสี่ ยอดแม่นนะคะ บนให้หลักหนึ่งหลักห้า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก เก้าห้าหก สองห้าสี่ ล่างให้หลักสองหลักเจ็ดนะคะ สองเจ็ด ห้าเจ็ด เก้าเจ็ด